ตกลงจะไม่ช่วยกันใช่ไหม เออ ไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วย
เฮ้ยใจะเย็นสิแก มันก็มาช่วยแล้วนี่ไง
มาช้าแค่นี้ทำเป็นบ่น งั้นก็ทำไปคนเดียวเลยไป
เออ ต่อไปก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกัน
นี่ผัดผักปลอดสารจ้า
นี่ปลาทอดสดๆ เนื้อหวานๆจ้า
และนี่ไก่ทอดกับต้มยำไก่แซ่บจากฟาร์มจ้า
โห เราจะกินแล้วนะ
ตามสบายเลยนะอเจ้า
เดี๋ยวเรามานะ ไปเติมน้ำก่อน อุ๊ย พี่ขอโทษ พี่ไม่ทันได้มองไปอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ปานเป็นไรอะ
พวกเธอสังเกตกันไหม ว่าอาหารของน้องๆ น่ะ มีแต่ผัก
ก็ผักที่บ้านเราไง บ้านเราเอามาขายให้โรงเรียน แต่อย่างอื่นเราไม่รู้นะ
ก็กินแต่ผักแบบเนี้ยจะโตได้ยังไงล่ะ
งั้นเราลองไปคุยกับครูสุกันดีไหม
ดีดี
ถ้างั้นพวกเรารีบกินกันเถอะ
ครูก็เข้าใจนะ แต่ว่างบของเรามีน้อย ถ้าเราไปซื้อโดยเน้นเนื้อสัตว์ เราก็จะได้ของน้อย แล้วก็ยิ่งจะไม่พอกินมากกว่านี้นะ
เราก็ซื้อของในชุมชนเราสิคะ จะได้ไม่แพง
งั้น ก็คงเป็นปัญหาของพวกเธอแล้วล่ะ
จะเป็นปัญหาของพวกเราได้ยังไงล่ะคะ
ปิ่น อย่าลืมนะ ว่าสวนผักบ้านปิ่นเป็นรายเดียวในชุมชน ที่ยอมขายให้กับโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนเรา แต่ปลาบ้านบีม ไก่และไข่ไก่บ้านปาน ครูทำหนังสือไปขอร้องหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผล เอางี้นะ ครูขอฝากเรื่องนี้ ลองไปคุยกับที่บ้านดูนะ อ่ะ แยกย้ายไปเรียนได้ละ
บีม เราจะลองคุยกับที่บ้านดู เผื่อว่าเราจะเอาของมาขายให้กับโรงเรียนได้บ้าง เราด้วย
ไม่ได้ ยังไงแม่ก็ไม่ขายไข่ให้โรงเรียนหรอกนะ
ทำไมล่ะแม่
ไม่ทำไมหรอก แต่ไม่ขาย
แล้วแม่ไม่สงสารเด็กที่โรงเรียนเหรอ
มันก็น่าสงสารอยู่หรอก แต่ถึงยังไงอะแม่ก็ไม่ทำธุรกิจกับสองคนนั้นเด็ดขาด
แม่ เห็นกับเด็กน้อยๆ ตาดำๆเถอะนะแม่
แม่บอกแล้วไงว่าไม่ แล้วแม่ก็พูดคำไหนคำนั้น หนูไม่ต้องมาตื้อแม่อีก เข้าใจไหมลูก
น้อยออก น้อยออก
ป่านเราคุยกับแม่แล้วไม่เห็นแม่สนใจอะไรเลย
เหมือนกันเลยทำไงดี ช่วยกันคิดหน่อยสิปีน
ช่วยด้วยค่ะมีคนเป็นลมค่ะ
ช่วยด้วยค่ะมีคนเป็นลมค่ะ
ครูคะน้องเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ร่างกายอ่อนเพลียนะลูก สงสัยจะกินข้าวกลางวันไม่อิ่ม เดินระวังหน่อยสิลูก
ครับ
เอ้าเจอตัวพอดีเลยเนี่ย
อ้าวทำไมแกมีอะไรกับฉันแกมี
อะไรเยอะแยะไปหมดแหละที่จะพูดกับแกน่ะ
อ้าวมีอะไรแกก็พูดมาเลย
ก็เรื่องลูกแกนี่แหละไม่ใช่เรื่องอะไรเลย
อ้าวฉันก็มีเรื่องลูกแกเหมือนกันนี่แหละลูกแกเนี่ย เพราะแกแน่ๆเลยเนี่ยแกสอนลูกยังไงฮะให้ลูกแกมาขโมยปลาของฉัน
อ้าวพูดแบบนี้ก็สวยสิแกนั่นแหละสอนลูกยังไงให้ลูกแกมาขโมยไข่ในฟาร์มฉันไปเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
แม่พอเถอะมันไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้ยมันจะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะลูกเงียบๆเถอะเดี๋ยวแม่จะจัดการเอง
มีอะไรกันน่ะ ค่อยๆคุยกันได้ไหม ปาน บีม หนูเป็นคนเอาไข่ไก่กับปลามาให้แม่ครัวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะหนูทนเห็นน้องๆกินไม่อิ่มจนเป็นลมต่อไปไม่ได้แล้วค่ะ
พี่ครับพี่ครับ พี่เอาปลากับไข่มาให้พวกหนูกินใช่ไหมครับ พวกเรากินอิ่มมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ครูขอพูดกับทั้งสองคนในฐานะเพื่อนนะ
เพื่อนเหรอคะ
พอรู้ว่าเด็กๆขาดอะไรอ่ะเราก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะครูที่มัวแต่มาขัดแย้งกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง
โอ้มาสายตลอดเลยนะคุณบังออน
ตื่นสายไปหน่อย โอ้ยสมชายมันเอาผักมาเต็มท้ายรถเลยแล้วแกน่ะเอาไข่มาพอเลี้ยงเด็กๆหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงจ้าว่าแต่หล่อนเธอเอาปลามาหมดบ่อจะพอเลี้ยงหรือเปล่า
บ้าฉันก็เอามาจนหมดนี่แหละพอเลี้ยงแน่นอนย่า
จ้า
พอวันนี้มากันครบแล้วไปถ่ายรูปกันเนาะ
ยิ้มนะคะ 1 2
เราเคยเกลียดกัน เมื่อตอนเราเป็นนักเรียน และยังเคยมีเรื่องกันไว้ เราเคยโกรธกัน เมื่อเจอกันในชั้นเรียน ไม่เคยยอมฟังผู้ใด ไม่เคยยอมให้กันชอบทะเลาะ